ชาวบ้านไม่ได้ทำขึ้นเองนะครับ ตัวนี้ในความเชื่อของพราหมณ์เมื่อสมัยเก่านะครับ ได้ mark จุดตรงนี้ไว้นะครับ
เอ่อ เป็น
ว่า อ่าเป็นจุดที่พิเศษ
แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์
แต่ความเชื่อของชาวบ้านเราก็คือประตูเมืองรัตภานครที่ล่มสลาย
อ๋อ
แล้วก็หรือจะเป็นทางขึ้นลงของพญานาคนะครับที่อยู่จุดนี้
โอ้จุดจุดนี้เป็นทางขึ้นลงของพญานาคบ่ โอ้อยู่ที่บึงโขงหลงเนาะเพิ่นว่าตามความเชื่อของเพิ่นเป็นแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้เรากำลังรอเรือเข้าไปไกลๆเนาะ เอ่อใกล้จะฮอดแล้ว แม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ เอออยู่ที่วังน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นว่าเป็นทางขึ้นของพญานาค
ทางเข้าเมืองรัตนา
รัตภานคร
เออรัตภานคร
รัตภานครเนาะโอ้เมืองโอ้เป็นเป็นเมืองเขาทางเป็นทางเขาเมืองรัตภานคร อยู่จุดจุดนี้เพิ่นก็เชื่อว่า บ่อนบ่อนนี้เป็นบ่อนน้ำศักดิ์สิทธิ์
มีความเชื่อว่าเป็นเมืองของหลวงของปู่อือลือ
แม่ครับประตูเมืองทางเข้าทางออก
โอ้เป็นเมือง
เป็นทางขึ้นลงของพญานาคครับ
โอ้เป็นทางขึ้นลงของพญานาคเป็นเมืองของปู่อือลือเนาะทางลงเมืองปู่อือลือ นี่เองอยู่ที่บึงโขงหลง ตอนนี้มีญาติโยมเพิ่นก็เข้าไปก่อนแล้วเนาะเพิ่นเตรียมเรือเข้าไปเพิ่นไปเบิ่งเข้าไปใกล้ๆเพิ่น mark ไว้สถานที่นี้น่าจะแม่นสถานที่ ที่ว่าเพิ่นมีความเชื่อกันเนาะว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อ่าเบิ่งนำกันญาติโยมนี่คือบรรยากาศเนาะตอนช่วงแลงๆที่ว่าเราล่องเรือมาตั้งแต่เกาะของปู่อือลือ จนมาฮอดพี้เด้อแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์พี้ อ่านี่คือบรรยากาศที่สวยสดงดงาม เก็บภาพมาฝากมาตอนญาติโยมเพิ่นจะมีป้ายไว้ตอนขี่รถมาคือว่ามันแม่นป้ายอิหยังทุงอิหยังอยู่นี่แท้แม่นบ่อนน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะ ตามความเชื่อของเพิ่น อ้าวขอพรเอา
อะไรมัน
คิดแบบ
ใครจะออกลูก
อืม เมืองรัตนารัตภา
รัตภานคร
รัตภานคร
พานคร
อืม เมืองรัตภานคร
รัตภาพอพาน
รัตพาน
เออมันลองรถของ
บ่อน้ำแห่งนี้ใช้สำหรับงานพิธีต่างๆของชาวบ้านนะครับรดน้ำดำหัวหรืองานพิธีของวังหลวงต้องมาเอาน้ำที่จุดนี้นะครับ
รัตภานคร อืม โอ
ไม่ว่าจะเป็นงานขึ้นครองราชย์สวรรคตนะครับ
้
เป็นงานกิจกรรมต่างๆของวังหลวงจะใช้น้ำจุดนี้นะครับ
อืม
ทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดรวมถึงบึงกาฬเราเป็นหนึ่งใน
อืม ความหมายว่าเพิ่นเอาน้ำไปเฮ็ดน้ำมนต์บ่
เพิ่นลงมาตักเอาจั่งใดครับ
ขี้เลื่อล่ะครับไปนั่งเรือที่ห้องเนี่ยแหละป้าเข้ากับมันมีภาพมาอย่างมาบวงสรวงมาเห็ดเอาครับงานพิธีเมื่อสมัยเก่าแล้วนะงานใหญ่ครับ
อืม
คนเล่นน้ำมาเลยครับทหารอ้อมเมืองไปเบิดเลย
อืม ตอนนี้เรากำลังท่าเนาะรอท่าที่
หาดคำสมบูรณ์เนี่ยทหารเป็นร้อยครับให้ลงน้ำประเทศพิธี
ที่จะเข้าไปไกลๆ เพราะว่ามีเรือสองสองลำเพิ่นเลียบฝั่งเข้าไปก่อนเนาะ เราก็ต้องรอท่าก่อนจักหน่อย จึงว่าเอาบรรยากาศมาให้เบิ่งนี่โอ้ตอนแดด กำลังจะตกดินตะเว็นกำลังจะตกดิน แดดก็แรงๆ บึงโขงหลงเป็นบึงที่ใหญ่ที่สุดอยู่จังหวัด ในจังหวัดบึงกาฬเนาะอยู่ที่อำเภอบึงโขงหลง ทางลงทางขึ้นของพญานาค ทางลงทางขึ้นของ ปู่อือรือ ที่ว่าขึ้นมาวางนี้เพิ่นก็ได้เชื่อกันว่าวางนี้เป็นบ่อนที่ว่าศักดิ์สิทธิ์เนาะ น่าจะมีประวัติความเป็นมาแหละเพิ่นจึง เฮ็ดไว้ว่าเป็นบ่อนศักดิ์สิทธิ์เพิ่นจึงล้อมรั้วไว้ ล้อมไว้แล้วก็ผูกผ้าเพื่อไว้ญาติโยมเข้ามาใกล้ๆมา ขอพรเนาะตอนนี้เราก็สิไกลที่เฮือเข้าไปแล้วเนาะ อ่ามาเบิ่งใกล้ๆกันเบิ่ง กำลังจะไป ออกไปไกลแล้วไกลแล้ว ไกลเมืองเขาทางเขาของพญานาคทางขึ้นทางลงของพญานาค รัต ลานคร โอ้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บึงโขงหลง อ่าสาธุญาติโยมผู้ใดที่ว่าเข้ามา มาชมมาฟังเข้ามาเบิ่งแล้วเนาะเห็นภาพคลิปวิดีโอนี้แล้ว ขอให้ค้ำให้คูณให้ร่ำให้รวย อืม ที่ว่าญาติโยมมาหลาย หลายผู้หลายคนเนาะที่ว่าเข้ามาเบิ่ง ทางขึ้นทางลงของปู่อือรือ วังพญานาค เพิ่นเชื่อกันเนาะตามความเชื่อเพิ่น ว่าเป็นบ่อนน้ำศักดิ์สิทธิ์ เพิ่นเชื่อเพิ่นไปเบิดแล้วศักดิ์สิทธิ์ไปเบิดแหล้ว นี่เนาะ สถานที่ที่ว่าเพิ่นเอามาเฮ็ดน้ำมนต์ เวลาเพิ่นเฮ็ดน้ำมนต์เพิ่นจะเอาสถานที่นี้ไปเอามาเอาน้ำอยู่บ่อนนี้เนาะไปเฮ็ดเนาะ เพิ่นน่าจะมีนิมิตแหละ เพิ่นจึงว่าสถานที่เป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ เบิ่งเอา เบิ่งเอาไกลๆเนาะ อ๋อ
นั่งเดินเดินแล้วกันตาย
โอ้ เอ็ด นี่คือทางขึ้นทางลงของพญานาควังน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่บึงโขงหลง อ่าญาติโยมเข้ามาก็เบิ่งเอาเนาะ
ครับ
อ่าขอโชคขอลาภขอพรเอา
เลยครับ
มาฮอดจอดถึงแล้วกลางคืนเพิ่นจะไต่ไฟอยู่นี่ เพิ่นจะล้อมรั้วไว้เนาะ กองเบิ่งเบิ่งเห็นบ่ เห็น
มาเลยครับโอ้
เห็นบ่เห็นหูลงอยู่บ่ <laughs> หลวงพี่อาม
นะ
เห็นบ่เห็นหูลงอยู่บ่ฮะ
งูลงบ่เห็นครับ
อืมได้แต่หูใหม่บ่
โอ้ยบ่
โมครับบวกครับสิบสองเมตรครับกองเพิ่นมา
อ่าตาม นี่บ่เลิกบ่
สิบสองเมตร
ครับตอน
โอ
พุ่นเด้เนี่ย
นี้ที่นี่สิบสอ้งเมตรเล็กสองเซนครับ
สิบสองเมตรสาธุอ่ะบ๊ายบายน้ำศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเอาเด้อบัดนี้เด้อมาฮอดจอดเต็มแล้วญาติโยมเพิ่นก็มาคือกันทั้งพุ่น
สิบสองเมตร สิเป็นน้ำสางหรือจั่งใด
แม่น
บ่รู้คือกันมัน
มันจะเป็นบ่อเนาะอ่าหลวงปู่อือลืออ่าบั้งพญานาคเนาะทางลงของเมืองพญานาคมาฮอดจอดถึงแล้วโอเค
เวลางานมงคลต่างๆเพิ่นก็มาเอาอยู่นี่ล่ะ
แม่นครับงานมงคลงาน
ตักเอาน้ำไปเฮ็ดน้ำมนต์เนาะ
ครับแม่นครับที่นี่กับให้บ้านกับเฮ็ดน้ำน้ำมนต์น้ำเติมน้ำบาตรครับก่อนก็ใส่ได้น้ำครับสมัยโบราณก็จะใส่น้ำที่นี่แหละครับที่มาเอา
อืม ครับครับอ๋อสาธุสาธุอ่าอ่ะไปละบัดนี้อ่าเบิ่งเอาญาติโยมผู้ใดที่บ่เคยเห็นก็เบิ่งเอาในคลิปนี้เด้ออ่าถือว่ามาฮอดจอดถึงแล้วจุดไฮไลท์ของบึงโขงหลงวังน้ำศักดิ์สิทธิ์วังขึ้นลงของพญานาคผู้ใดที่ว่ามีความเชื่อก็บ่ตีกันเนาะความเชื่อส่วนบุคคลก็ขอโชคขอลาภขอพรเอาบุญไผบุญมันเนาะแข่งบุญแข่งหยังแข่งได้แข่งบุญวาสนาแข่งบ่ได้เนาะญาติโยมเนาะสาธุ